สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้ เป็นบรรยากาศ ช่วงเช้านะครับ ของวันที่ 11 นะครับ พาทุกท่านมาที่ตรงสวนนะครับ กระท่อมหลังบ้านนะครับ ที่เรา ทำไว้เลี้ยงนะครับ ปลากินพืชนะครับ ผมจะมาพูดในส่วนของการเจริญเติบโตนะครับ ของปลานะครับ ปัจจัยที่มีผลนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อย่างปลากินพืชนะครับ พวกเนี่ยปลาทับทิมนะครับ ปลานิลปลาตะเพียนนะครับ ปลา ในบ่อนี้นะครับ เลี้ยงมาเกือบปีแล้วนะครับ เกือบจะเข้าปีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันไม่โตนะครับ เพราะว่า เนื่องจากน้ำนะครับ ความลึกของระดับน้ำมันแค่ 50 เซนนะครับ 50 ถึง 60 ดังนั้น มันไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของปลาพวกนี้นะครับ ปลาพวกนี้ควรจะอยู่ในน้ำที่ระดับที่ลึกนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ อาจจะ 2 เมตรนะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็อาจจะมี พืชนิดนึงพวกผักบุ้งอะไรเงี้ยนะครับ ผักบุ้งกินยอดนะครับ อันนี้เลี้ยงไว้ไม่กี่เดือนก็อาจจะได้กินแล้วครับ ปลาก็จะโตโต แต่ถ้าเราเลี้ยงในน้ำตื้นลักษณะนี้นะครับ มันก็จะไม่ค่อยโตนะครับ อันนี้ก็จะบอกถึงปัจจัยหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันไม่โตแต่ว่าเราต้องการที่จะ เน้นในการที่จัดบริบทของสวนนะครับ ให้มัน มีปลา มีอะไรอยู่ในบ่อนะครับ อยู่ในสระนะครับ ไว้ให้อาหารปลาไว้ชมนะครับ อาจจะใช้เวลานานก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้เขาค่อยเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะนานนิดนึงนะครับ อันนี้ก็มา บอกเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าปลาพวกนี้เราควรจะเลี้ยงน้ำ ลึกขนาดไหนนะครับ ถ้าตื้นไปมันไม่โตนะครับ น้ำ อาจจะทำเป็นไล่ระดับก็ได้นะครับ ตื้นลึกลงไปนะครับ เป็นระดับลงไปนะครับ ก็จะ มีผลนะครับ ต่อการโตของปลานะครับ ให้อาหารอย่างเดียวก็ไม่ใช่ว่าจะโตนะครับ ระบบน้ำก็มีส่วนนะครับ ความลึกนะครับของน้ำนะครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับ บรรยากาศฝนตกเมื่อคืนนะครับ ฝนตกในฤดูหนาว ก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ลาไปก่อนเช้านี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ